เปิดกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7-Eleven สาขาแรกที่สปป.ลาวนะครับ กระแสดีจนคนล้นออกมานอกร้านกันเลยนะครับ แล้วก็ได้มีคนทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับว่า 7-Eleven ในสปป.ลาวนั้น มีหรือเหมือนอย่างไรกับสาขาที่อยู่ในไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสินค้าใน 7-Eleven ของลาวนั้นมีกว่า 5,000 รายการนะครับ ทั้งสินค้าจากไทยแล้วก็สินค้าจากสปป.ลาวเอง มี signature ของร้านด้วยนะครับ ก็คือสเลอปี้และขนมจีบก็มีขายนะครับ โดย 7-Eleven ในลาวนั้นดำเนินงานโดย CPO ลาวนะครับ ซึ่งได้สิทธิ์แฟรนไชส์ระยะเวลา 30 ปี และสามารถขยายไปได้อีก 20 ปี 2 ครั้ง นั่นหมายความว่า CPO นะครับสามารถดำเนินธุรกิจ 7-Eleven ในลาวได้ถึง 70 ปีนะครับ ก็ต้องบอกว่า งานนี้คนไทยไม่ได้มาเล่นๆครับ เพราะเรามีแผนจะไปเปิด 7-Eleven ในประเทศลาว 5 สาขานะครับ เนื่องจากในปี 2567 นั้นประเทศลาวจะเป็นประธานของอาเซียนนะครับ ซึ่งคาดว่าเศรษฐกิจจะคึกคักมาก อีกทั้งในปี 2567 ในปีเดียวกันนั้น ประกาศให้เป็นปีการท่องเที่ยวแห่งประเทศลาวนะครับ คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลจากหลาย ๆ ประเทศครับ ทั้งจากฝั่งสปป.ลาวนะครับ ไทย เวียดนาม กัมพูชา และประเทศจีน เข้าไปท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจคึกคักขึ้นนะครับ ซึ่ง 7-Eleven จากไทยนั้น ก็คาดว่าจะไปรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในประเทศลาวมากขึ้นนะครับ และแน่นอนครับว่าในการจับจ่ายซื้อขายสินค้าใน 7-Eleven นะครับ ใช้เงินกีบทั้งหมดครับ ทั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามนโยบายของสปป.ลาวนะครับ ที่ต้องการให้การซื้อขายสินค้านั้นใช้เงินกีบเป็นหลักนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสอันดีของพี่น้องชาวลาวนะครับ ไม่ต้องแลกเงินกีบเป็นเงินบาทเพื่อไปซื้อสินค้านะครับ สามารถใช้เงินกีบซื้อขายสินค้าในร้านได้เช่นเดียวกัน โดยสินค้าและบริการใน 7-Eleven ลาวนั้นก็ต้องบอกว่ามีคุณภาพเทียบเท่ากับในเมืองไทยนะครับ อาหารสดอาหารกล่องก็มีขาย นับไว้ว่าเป็นโอกาสอันดีของประชาชนชาวลาวนะครับ ที่จะได้รับ บริการเช่นเดียวกับ 7-Eleven ในเมืองไทยนะครับ และสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์ต่อไปนี้ ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามผมนะครับว่าคนไทยเวลาไปเปิดธุรกิจในประเทศใดก็ตามนะครับ เราจะเป็นเด็กดีเสมอครับ เราจะทำตามกฎระเบียบ หรือว่า regulation ของประเทศนั้นอย่างเคร่งครัดนะครับ เรียกได้ว่าดำเนินธุรกิจได้แบบไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็จากคลิปวิดีโอที่ยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยได้เข้าไปถ่ายมานะครับ ก็ต้องเห็นว่าตัวหนังสือที่ใช้ในร้านนั้นก็เป็นภาษาลาวเป็นหลักนะครับ อาจจะมีภาษาอังกฤษแซมนิดหน่อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ทีนี้ผมก็กำลังจะวิเคราะห์ให้ท่านฟังนะครับว่าถ้าเกิดเราเทียบกับนักธุรกิจจากบางประเทศนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเขตเศรษฐกิจพิเศษของลาวนะครับ เช่นสามเหลี่ยมทองคำ ป้ายร้านค้านะครับ เกือบหลายๆร้านเนี่ยเป็นภาษาจีนเกือบหมดเลยนะครับ บางร้านเนี่ยอาจจะไม่มีภาษาลาวด้วยซ้ำ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่านักธุรกิจ จากจีนนะครับถ้าเกิดเทียบกับนักธุรกิจชาวไทยแล้วเนี่ยมี mindset ในการประกอบธุรกิจเนี่ยที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับในส่วนของไทยเรานั้นเนี่ยก็ดำเนินธุรกิจค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะครับตามกฎระเบียบเขาวางว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นแต่บางทีนักธุรกิจจากหลายๆประเทศที่เข้าไปลงทุนในประเทศลาวนะครับก็ไม่ได้ทำตามกฎระเบียบอย่างถูกต้องเนาะมีการลักไก่เป็นบางครั้งซึ่งอันนี้จะบอกว่าเป็นความแตกต่างหรือว่า mindset ในการดำเนินธุรกิจนะครับอย่างไรก็ตามผมจะบอกว่าการขยายธุรกิจของไทยในต่างประเทศในปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าขยายตัวค่อนข้างมากนะครับ 7-Eleven เองก็มีแผนจะไปขยายในประเทศกัมพูชาด้วยเช่นกันเนื่องจากประชาชนกัมพูชานะครับมีประมาณ 25% ของประชากรไทยนะครับและคาดว่าน่าจะเปิด 7-Eleven ได้เกือบ 4,000 สาขาซึ่ง CPO เนี่ยก็ได้มีการจดทะเบียนในประเทศกัมพูชาด้วยนะครับเราจะเห็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจของนักธุรกิจไทยเนี่ยขยายไปเปิดในประเทศเพื่อนบ้าน CLMV ค่อนข้างมากนะครับและค่อนข้างลุกหนักด้วยเนื่องจากทุนของเราเองก็ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจก็ไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีและมีการวิจัยตลาดในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเราอาจจะได้เห็นธุรกิจของไทยนะครับสยายปีกใน CLMV นะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียนะครับซึ่งการขยายธุรกิจของไทยไปในต่างประเทศนะครับไม่ได้เฉพาะประเทศไทยที่ได้ประโยชน์นะครับแต่ประเทศที่เราไปเปิดหรือว่าขยายสาขานั้นก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับเป็นการจ้างงานสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่นะครับเป็น role model ทางธุรกิจนะครับให้ผู้ประกอบการในประเทศที่เราไปตั้งสาขาเนี่ยมีแนวคิดหรือว่าไอเดียในการที่จะต่อยอดธุรกิจนะครับ นอกจากนั้นนะครับในประเทศที่เราเข้าไปเปิดสาขาหรือว่าขยายสาขานะครับเขาก็ยังสามารถเก็บภาษีได้จากธุรกิจไทยได้ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า win-win แทบทุกฝ่ายครับทั้งภาครัฐทั้งภาคประชาชนนักลงทุนชาวไทยและก็ผู้ที่เข้ามาใช้บริการในต่างประเทศนะครับก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าปัจจุบันสินค้าและบริการจากร้านค้าของประเทศไทยก็ถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควรนะครับแม้กระทั่งชาวสิงคโปร์เองยังต้องบินมาใช้บริการที่ไทยนะครับเนื่องจากหลายๆร้านก็บอกว่าบริการดีราคาไม่แพงแล้วก็เป็น role model ให้กับประเทศต่างๆใน CLMV นะครับเลียนแบบอย่างและบอกว่าไทยเรานั้นปัจจุบันก็ต้องถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคอาเซียนนะครับเงินบาทก็เป็นที่ยอมรับในภูมิภาคอาเซียนเช่นเดียวกัน และเรานะครับก็ต้องคอยเอาใจช่วยนะครับให้กับธุรกิจของคนไทยที่ไปสยายปีกในต่างประเทศนะครับผมเหมือนกันก็จะเอาใจช่วยผู้ประกอบการทุกท่านนะครับและก็หวังว่า ผู้คนในต่างประเทศนะครับ ที่เขาไปใช้บริการในร้านค้าของประเทศไทยที่ไปเปิดสาขาในต่างประเทศ จะได้รับบริการที่ดี มีคุณภาพ ราคายุติธรรมเหมือนกับอยู่ในประเทศไทยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอจบคอนเทนต์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ และถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนค่ากาแฟผมในตอนเช้า ก็สามารถกด Super Thanks ได้นะครับ ไม่ขัดศรัทธาสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตทุกท่านลาไปก่อนและติดตามรับชมคลิปดีๆได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ